สวัสดีค่ะ พบกับ Mai Happy Bird นะคะ ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่เพิร์ธนะคะ Standby Call Up โดนเรียกมาที่เพิร์ธนะคะ จริงๆแล้วใหม่คิดว่าอาจจะไม่โดนเรียกบินแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงไม่กี่วันหลังจากที่ใหม่กำลังจะออกจากการเป็นแอร์นะคะ ก็คือใหม่ทำงานมา 10 ปีหมดสัญญาฉบับที่ 2 แล้วนะคะ แล้วบริษัทก็ให้ยื่นฉบับที่ 3 แต่ว่าใหม่ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับที่ 3 นะคะ เนื่องจากว่าแฟนของใหม่นะคะเขาย้ายกลับไปอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแฟนใหม่นะคะ ใหม่ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องย้ายตามเขาไปด้วยนะคะ ก็เลยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทำให้เราต้องตัดสินใจว่าถ้าเราทำงานในอาชีพที่เราชอบต่อไปนะคะ เราก็จะได้เป็นแอร์แต่ว่าเราก็จะได้อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ถ้าเรายังอยากจะใช้ชีวิตคู่แบบปกตินะคะ เราก็จะต้องออกจากงานที่เราทำแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนที่เดนมาร์กนะคะ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ซึ่งใหม่ตัดสินใจที่จะเลือกอย่างหลังนะคะ ก็เลยเป็นเหตุที่มาว่าใหม่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับที่ 3 ของสายการบินที่ใหม่ทำอยู่นะคะ แล้วก็อีกไม่นานแล้วล่ะค่ะ ใหม่ก็จะสามารถพูดออกสื่อได้อย่างไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าทำงานอยู่สายการบินอะไร ซึ่งบางคนก็เดาได้แล้วแหละว่าทำงานอยู่ที่ไหน ตอนแรกแล้วใหม่จะต้องไปลอนดอนค่ะ ว่าบริษัทเนี่ยส่งอีเมลมาให้ใหม่ step down จาก flight นะคะ เนื่องจากว่าลอนดอนนะมันต้องมี swab test 3 ครั้งของที่นี่นะคะ คือต้องทำหลังจาก land แล้วก็หลังจาก land แล้ว 3 วัน 1 ครั้ง เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็หลังจาก land อีก 3 วันอีก 1 ครั้ง เป็นครั้งที่ 3 นะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่ใหม่จะต้องไปทำ swab test กับ land มาจากลอนดอนเนี่ยมันไม่ทันกันนะคะ คือว่าวันที่ใหม่จะต้องกลับไทยเนี่ย มันเป็นวันที่หลังจาก land มาจากลอนดอนแค่วันเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถทำ swab test 3 ครั้งตามที่บริษัทเขาได้กำหนดมาได้ค่ะ ก็เขาก็เลยเป็น operational reason เขาก็เลยให้เรา step down จาก flight แล้วก็กลายเป็น standby แล้วเขาก็เรียกใหม่มาไปเพิร์ธแทนนะคะ พูดถึงโคเปนเฮเกนนะคะ ใหม่สามารถนับได้เลยค่ะว่าตั้งแต่บินมาเป็นระยะเวลา 10 ปี 2 contract กับสายการบินเนี่ยนะคะ แทบจะนับครั้งได้เลยค่ะว่าบินไปโคเปนเฮเกนตาม roster กี่ครั้ง คือ 2 ครั้งนะคะ และอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือแลก flight ไปก็คือว่าแลกตามแฟนไปนะคะ ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ 3 ครั้งในรอบ 10 ปี คือมันน้อยมากค่ะ เทียบกับแอร์คนอื่นนะคะที่เขาได้ roster ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าโคเปนเฮเกนแบบเขาได้บ่อยอยู่นะ แต่ใหม่ไม่ค่อยได้นะคะ ถึงแม้ว่าใหม่จะได้ไปโคเปนแค่ 3 ครั้งนะคะ ครั้งแรกที่ใหม่ไปโคเปนเฮเกนนะคะ คือตื่นเต้นมากเลย แล้วก็แบบก่อนเครื่องจะ land บนเครื่องนะ เมาส์กันเลยไปผูกสัมพันธ์กับ GS ก็คือสจวตแล้วก็แบบ เพื่อนๆแอร์คนอื่นนะคะว่าเออไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า ฉันขอไปด้วยคนหนึ่งเพราะว่า first time ไม่เคยไปเลย ที่เดนมาร์กเนี่ยเวลาเราจะขึ้นรถไฟนะคะ มันจะเป็นระบบเหมือนระบบความซื่อสัตย์อะค่ะก็คือว่าเราจะต้องไปจ่ายเงินซื้อตั๋วเองนะคะ แล้วก็ถือตั๋วขึ้นไปโดยที่ไม่มีคนตรวจตั๋วนะคะ เราสามารถเดินขึ้นรถไฟไปได้เลย โดยที่ไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วแบบแอบขึ้นไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของการซื้อตั๋วแบบนี้นะคะ มีเห็นอยู่ทั่วไปที่ยุโรปนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่ที่เดนมาร์กอย่างเดียว คือว่าไม่มีใครมาเช็คอะค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีนายตรวจเหมือนกับแต่งตัวเหมือนตำรวจที่สุ่มขึ้นมาตรวจบน รถเมล์รถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาตรวจว่าเรามีตั๋วไหมแล้วเขาก็หน้าที่ของเราก็คือแค่เอาตั๋วที่เราซื้อไว้เนี่ยเอาให้เขาดูแล้วเขาก็จะสแกน แต่เรื่องของเรื่องนะคะ ในทริปโคเปนเฮเกนทริปนั้นของใหม่นะคะจำได้เลยค่ะว่าวันแรกนะคะที่เรา land ไปเนี่ยหิมะมันตก แล้วก็ทุกคนก็ชวนกันไปเล่นหิมะหน้าโรงแรมนะคะ พากันนั่งรถไฟไป เดินที่นิวฮอร์นถ้าแปลภาษาอังกฤษก็คือนิวพอร์ตนะคะ หรือว่าเป็นชื่อจุด stop ของ train นะคะ ที่มันเป็น tourist attraction อยู่เพราะว่ามันจะมีตึกสีสีที่มันเป็นบ้านสีสีที่เอาไว้คนถ่ายรูปลง Instagram ลง Facebook อะไรกันเนี่ยนะคะ ก็ทุกคนก็แบบเออเราไปเที่ยวตรงนั้นกันไปถ่ายรูปกัน แล้วก็เดินไปเดินเล่นไปดูนางเงือก ก็คือโคเปนเฮเกนเนี่ยถ้าเกิดคนจะไปเที่ยวเนี่ยคือไปถ่ายรูปกับนิวฮอร์นแล้วก็ไปถ่ายรูปกับนางเงือกนะคะ ก็ทุกคนก็เลยว่าอ่ะอันนี้ first day นะ touchdown day เราจะไปเที่ยวนี้กัน แล้วเดี๋ยว clear day เราจะไปเที่ยวอีกอันนึง แล้ววันแรกที่ทุกคนสังเกตก็คือว่าไม่มีใครมาตรวจตั๋วเลย แล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวปราสาทเฟเดริกอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ไปแล้วก็นัดเจอกันวันรุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พอเดินไปถึงที่สถานีรถไฟหน้าโรงแรมนะคะ ทุกคนก็บอกว่าเออไม่ต้องซื้อตั๋วหรอกเดินขึ้นไปเลย ไม่มีใครตรวจหรอกเมื่อวานเนี่ยเราขึ้นรถไฟไปนิวฮอร์นไม่มีใครตรวจเลย ก่อนที่ใหม่จะขึ้นรถไฟเนี่ย มันมีถังขยะอยู่หน้าสถานีรถไฟนะคะแล้วใหม่ในกระเป๋าแจ็คเก็ตใหม่เนี่ยมันมีตั๋วของเมื่อวานเนี่ยที่เราซื้ออยู่แล้วใหม่ก็นึกในใจว่าจะเก็บตั๋วเมื่อวานไว้ทำไมเดี๋ยวงง เพราะว่าเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเราก็จะขึ้นเราก็จะซื้อตั๋วใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นทิ้งตั๋วเนี่ยไปดีกว่า เราจะได้ ไม่ต้องงงว่าอันไหนตั๋วใหม่อันไหนตั๋วเก่า ก็เลยทิ้งไปค่ะ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ได้สังเกตนะคะว่าไม่มีใครทิ้งตั๋วเลยก่อนที่ ใหม่จะได้ตัดสินใจอะไรไปมากกว่านี้นะคะ ทุกคนก็ขึ้นรถไฟเลยค่ะพอรถไฟมันมาพอดี แล้วตอนนั้นนะคะด้วยความที่เราเป็นเด็กการตัดสินใจก็ไม่ดีนะคะ ใหม่ก็ขึ้นตามไปเลยค่ะเขาคิดว่าเออ ก็จริงแหละ มันคงไม่มีใครมาตรวจ แต่นะคะ โชคร้ายของความโชคร้ายนะคะ แค่ รถไฟออกไปนิดเดียวนะคะ ก็มีคนตรวจ ticket นะคะ เดินมา <laughs> แล้วก็แบบเริ่มเอาใช้แบบเครื่องสแกนนะคะ ตรวจอ๋อมีไหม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 ก็แล้วมาถึงกลุ่มของใหม่นะคะ แล้วก็แบบใหม่ก็นึกว่าเอ้าทำยังไงดีอะเราไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วแบบโดนแน่ ๆ เลยอะเพื่อนๆใหม่เขาก็หยิบตั๋วกันมาตามปกติใหม่ก็สงสัยตอนนั้นนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาพูดว่าเฮ้ย ไปซื้อตั๋วมาจากตรงไหนเหรอ ไปซื้อตั๋วมาจากตอนไหนเราอยู่ด้วยกันเมื่อตะกี้นี้ไม่มีใครซื้อตั๋วเลย แล้วใหม่มาถึงใหม่อ่ะใหม่ก็แบบไม่มีตั๋วนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องเลยค่ะ เพราะเราไม่มีตั๋วนะคะ เขาก็จะต้องปรับเรานะคะ เขาก็จะแบบเรียกเราลงพอถึงป้ายหน้านะคะจำได้เลยค่ะ เป็นป้ายคริสเตียนฮอนก็คือหมู่บ้านคริสเตียนที่เป็นหมู่บ้านยิปซีอะค่ะที่ เป็นชุมชนอิสระชุมชนหนึ่งในโคเปนเฮเกนนะคะ ที่เหมือนมีเขตปกครองส่วนตัวเล็กๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ซึ่งเขาอนุญาตให้นักท่องเที่ยวอะเดินเข้าไปดูได้นะคะ ว่าหมู่บ้านเขาเป็นยังไงยิปซีขนาดไหน สูบกัญชากันแบบขนาดไหน แต่ว่าข้อบังคับของเขานะคะก็คือว่าเขาจะด่าแล้วเขาจะไล่เราทันทีเมื่อเขาเห็นว่าเราอะเริ่มถ่ายรูปแบบถ่ายรูปบ้านเขาหรือถ่ายรูป อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในเขตของเขาอะค่ะ คือเราสามารถเดินเข้าไปดูได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนใหม่ในเซตนะเขาบอกเออเดี๋ยวอยากเข้าไปดูกันไปดูกันไหมว่าเรายังไม่ได้ไปแล้วค่ะ เพราะว่าใหม่กับเพื่อนทุกคนนะคะ ก็โดนนายตรวจตั๋วนะคะ เรียกลงมาที่สถานีนั้นนะคะคริสเตียนฮอนแล้วก็ เขาก็ขอพาสปอร์ตใหม่แล้วใหม่อะกลัวว่าเขาอะจะยึดพาสปอร์ตไปแล้วเราอะจะไม่สามารถทำงานกลับได้แล้วแบบซวยเลยนะเว้ย คือไม่มีพาสปอร์ตกลับนี่แบบเรื่องใหญ่เลยนะ คือแบบเรื่องต้องถึงหัวหน้า flight ต้องถึงกัปตันอาจถึงบริษัทด้วยฉันแบบแย่แน่ๆอะไรเงี้ยใหม่ก็แบบยื้อพาสปอร์ตกับเขาอะบอกเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ย คือจะจ่ายตังค์ก็ให้จ่ายเลย แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่รับเงินหรือว่า คือ เธอจะมาจ่ายค่าปรับกับฉันนะไม่ได้นะ ฉันมีหน้าที่เขียนใบสั่ง แล้วเธอต้องไปจ่ายหาที่จ่ายเอาเอง โอเค เขาก็ให้ใบสั่งมานะคะ ประมาณ 700 โครนนะคะ 700 โครนก็ประมาณ 200 ยูโรนะคะ 200 ยูโร ยูโรละประมาณเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้แล้ว let's say ประมาณ28ประมาณ 7,000 นะคะ 5,000 หรือ 7,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือใหม่อะแบบไม่อยากคิดเลยแบบโดนอีกแล้ว แล้วแบบทุกคนทำไมไม่มีใครโดนทำไมต้องมาเป็นเรา แล้วตอนนี้ใหม่ขอเรียกเขาว่าตำรวจแล้วกันนะคะ เพราะเขาแต่งตัวคล้ายๆกับตำรวจ แล้วก็เขาก็ไปแล้วเขาก็ให้ตั๋วไป เขาก็ให้ticket ใหม่มา แล้วเขาก็บอกว่าไปจ่ายค่าปรับ แล้วมันก็เป็นจุดจบของทริป One Clear Day ของเราที่เราจะไปเที่ยวคฤหาสน์ เฟเดริกกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าใหม่ได้spoil ทริปของเพื่อนๆทุกคนไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าจากที่เราจะต้องไป หาต่อรถไฟเพื่อจะไปเที่ยวคฤหาสน์ใช่ไหมคะ แต่เราจะต้องเปลี่ยนจากการหารถไฟเพื่อจะไป คฤหาสน์เนี่ยมาเป็นหารถไฟเพื่อจะไปหาที่ชำระใบ ticket อันนี้แทนไม่อย่างนั้นเราจะมีเรื่อง หลังจากนั้นนะคะใหม่ก็ ถามเพื่อนว่าเมื่อกี้เนี่ยเธอไปซื้อตั๋วกันมาตอนไหนเหรอทำไมแบบว่า ทำไมมีตั๋วมาให้ทำไมฉันไม่เห็นเลยว่าเธอซื้อตั๋ว เขาก็บอกว่าไม่ฉันไม่ได้ซื้อตั๋ว ฉันแค่เอาตั๋วของเมื่อวานเนี่ยเอาให้เขาดูแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร แล้วใหม่ก็เลยแบบเอ้ามีงี้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอแล้วเพื่อนก็เลยถามว่าใหม่ แล้วตั๋วเธอไปไหนเมื่อวานเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ้า ก็มันเป็นตั๋วเมื่อวานน่ะมันหมดอายุไปแล้วอ่ะ ก็ฉันก็ทิ้งสิแล้วเรากำลังเดินขึ้นรถไฟเมื่อตะกี้เนี่ยฉันก็นึกว่าเธอจะซื้อตั๋วใบใหม่ไง ก็ ฉันก็เลยทิ้งไปเลย มันจะได้ไม่สับสนน่ะ ฉันคิดว่าแบบฉันจะได้เก็บแค่ตั๋วใบใหม่ที่มันยังไม่ได้ใช้ ตั๋วที่มันใช้แล้วก็ทิ้งไปไง แล้วทุกคนก็เลยว่า เอ้า คือทุกคนก็แบบร้องเอาด้วยความแบบว่าเสียดาย แล้วก็บอกว่าจริง ๆ ฉันคิดว่านะ คนตรวจตั๋วเขาคงไม่มีเจตนาที่จะปรับเราจริงจังหรอก เพียงแต่ว่าเธอโชว์ตั๋วอะไรก็ได้ ที่แบบวันที่เท่าไหร่ก็ได้เขาคงไม่สนใจหรอก เพราะว่าขนาดฉันโชว์ตั๋วที่มันเป็นของเมื่อวานยังไม่มีใครว่าเลย สมัยนั้นนะคะ มันเป็นสมัยที่ Data roaming ยังไม่ได้ถูกมากนะคะ แพงแล้วก็ยังไม่มี Pokify นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบเราจะต้องไปแบบหาจิ้ม Wi-Fi ฟรีตาม Public อะค่ะ ก็เลยจำได้ว่าไปนั่งที่ McDonald's นะคะ แล้วก็ไปใช้ Wi-Fi ฟรี เพื่อที่จะ search ว่า Post Office มันอยู่ตรงไหนที่ใกล้ที่สุด แล้วเราก็ไปนะคะ กว่าจะไปถึงนะคะ เราต้องนั่งรถไฟต่อต่อแล้วก็เดินแล้วก็เดินหาถามเขาทั่ว ๆ ไปนะคะ แล้ว Post Office เนี่ยมันเป็นเคาน์เตอร์เล็ก ๆ อยู่ในห้างห้างหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้อยู่แบบ ground floor ค่ะ คือเราต้องขึ้นไปแล้วหาบันไดเลื่อนเอา แล้วก็ไปถามเขาว่า post office อยู่ไหน คือมันต้องสืบเสาะ แล้วกว่าจะไปถึง post office จะปิดแล้วค่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นมันเป็นวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์อะคือเราต้องบินออก เราต้องบินกลับสิงคโปร์แล้วอะคือเราไม่สามารถรอได้ถึงวันจันทร์ให้ post office เปิดแล้วเราจะมาจ่ายอีกรอบนึงจำได้เลยว่า post office จะปิดบ่าย3นะคะก็พยายามไปคุยกับคุณป้าคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ใน post office แล้วก็บอกให้เขาฟังนะคะว่าฉันน่ะ มาทำงานแล้วฉันต้องการจะจ่ายค่าปรับตั๋วรถไฟเนี่ย ฉันมีเงินด้วยนะ แล้วฉันมีเงินสดด้วย แต่ว่าเธอช่วยยืดเวลาปิด post office อีกหน่อยได้ไหม ฉันจะได้มีเวลาจ่ายค่า ticket อันเนี้ยกับเธอ แต่นางก็บอกว่าไม่ได้หรอกเนี่ยมันวันเสาร์แล้วบ่าย3แล้วฉันจะปิดแล้ว แต่นางก็สงสารนะคะ คุณป้าเลยเอางี้ละกัน ฉันรับเงินเธอไว้ แล้วฉันสัญญาเลยว่าวันจันทร์เช้าวันจันทร์อ่ะ ฉันจะเอามาจ่ายให้ ก็ นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นก็หมดหนทางแล้วจริงๆนะคะ ก็ ฝากเงินกับคุณป้าไว้ แล้วก็ให้คุณป้าจ่ายให้ แล้วก็ กลับออกมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเราจะสามารถเชื่อใจคุณป้าได้หรือเปล่า แต่ตอนนั้นคือ มันแย่มากแล้วจริงๆนะคะ คือเราเหนื่อยกับการตามหา post office คุณป้าก็เขียนใบเสร็จให้เราไหมเลยค่ะ ก็ทุกคนก็บอกว่า เรายังจะพร้อมไปเที่ยว คฤหาสน์เฟเดริกกันอีกไหม ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณ 3-4 โมงเย็นแล้วอะค่ะ คือแบบมันจะหมดวันแล้วอะ แล้วก็ทุกคนก็ยังบอกว่าฉันยังอยากไปเที่ยวอยู่ คือฉันอยากไปอยู่อะไรเงี้ย ทุกคนก็ตัดสินใจไปกัน กว่าจะไปถึงที่นั่นนะคะ ที่เฟเดริกสเบิร์กนะคะ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่งมัน ที่คฤหาสน์นั้นมันก็จะปิดแล้วนะคะ แล้วทุกคนก็แบบเดิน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 ไปที่คฤหาสน์นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างในปิดแล้ว เพราะเรามาเย็นแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องราวทริปโคเปนเฮเกนทริปแรกของใหม่นะคะ ที่จำไม่ลืมเลยนะคะว่า จะขึ้นรถไฟเราก็จะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ไม่ใช่ว่ารถไฟยุโรปเราเห็นว่าฝรั่งไม่มีใครสนใจ เขาคงไม่จับเราหรอกอะไรเงี้ย เราเนี่ยตัวให้จับเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราหัวดำนี่ค่ะ เป็นคนเอเชีย ดูเหมือนนักท่องเที่ยว ดูแปลกถิ่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะเล็งใครเขาก็ต้องเล็งเราใช่ไหมคะ เพราะเราไม่ได้เป็นคนในถิ่นของเขา เราเป็นคนต่างถิ่นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องมีความซื่อสัตย์กับตนเองนะคะ ไม่ใช่ว่าจะคิดว่าเขาไม่มีใครมาตรวจ แล้วก็ จะเดินดุ่มๆขึ้นไปจะหวังขึ้นรถไฟฟรีนะคะ จากค่าขึ้นรถไฟที่ปกติประมาณเซ2ยูโร 3 ยูโรนะคะ มันอาจจะกลายเป็น 200 ยูโร อย่างที่ใหม่โดนปรับก็ได้นะคะ แล้วมันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ค่ะ ส่วนขากลับนะคะ สิงคโปร์เพิร์ธ ใหม่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำเป็น work position ไหนนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือตั้งใจไว้ว่าจะไปถ่ายรูปทุกๆมุมบนเครื่องบินนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะว่า ครั้งหนึ่งในระยะเวลา 10 ปีนะคะ เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ สายการบินที่ดีที่สุดสายการบินของโลกนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรามีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตมามากมายถึงขนาดนี้ แล้วก็เปิดหูเปิดตาเราได้มากขนาดนี้นะคะ ทำให้เราเติบโตขึ้น เป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ